สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอการให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอาน้อยหวยรายวันนะคะ อันนี้นะคะจะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอการไม่ทราบนะคะ หมอการเป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะทีนี้เราก็จะมาดูพร้อมๆกันนะคะว่า เป็นเลขอะไรขอสับไพ่ก่อนนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิงหาคมนะคะ เป็นเลขอะไรนะครับ มาดูกันนะ หก หนึ่ง สอง หกหนึ่งสอง นะคะ ทุกคน หกหนึ่งสอง นะคะ หกหนึ่งสอง นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชค มีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ